สวัสดีครับสำหรับคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง แนะนำให้ไหว้พระหิ้งที่บ้าน หรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสริมดวงในรอบนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสายมูส่วนตัวอาจารย์แนะนำ เอ็ม แอนด์ เอ็ม กระปุกเล็กๆ ที่เป็นสีส้มมาวางบนโต๊ะทำงาน นะครับ จะช่วยเสริมในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา เฉพาะคนวันศุกร์นะครับ ได้ผลแค่ไหนก็แล้วแต่บุคคลเนาะวิตามินเสริมดวงแบบนี้นะครับ คนวันศุกร์ในรอบนี้นะครับ ต้องระวังในเรื่องของบริวารจะนำปัญหามาให้สักนิดนึงนะครับ มีเกณฑ์เรื่องของการไป เอ่อ ไหว้พระหรือเป็นเรื่องของการช่วงนี้อาจเป็นเทศกาลที่ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือไหว้จีนไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ แล้วก็ในช่วงนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่เองระวังเรื่องของคำพูดสักนิดนึง เพราะอาจจะมีการกระทบกระทั่งได้ นะครับ ต้อง นิ่งๆและคอยเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่สักหน่อย นะครับ ในช่วงนี้ ทางด้านการงานต้องบอกว่าคนวันศุกร์มีเกณฑ์ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ การงานตำแหน่งโดดเด่นมากๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของงานในสัปดาห์นี้คนวันศุกร์เองจะต้องเป็นผู้นำหรือเป็นลุยไปข้างหน้าก่อน แล้วจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ส่วนทางด้านการเงินเนี่ย นะครับ ในช่วงนี้ก็จะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการออกงานซะส่วนใหญ่ มีการกินเลี้ยง มีงานสังสรรค์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ และในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการที่พบช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่ดีเข้ามา หรือเป็นช่วงที่บางท่านอาจจะมีการลงทุนเพิ่มเติมใหม่ๆนะครับ ส่วนทางด้านความรักของคนวันศุกร์เนี่ย ในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกใจใครเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนคนมีคู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์เรื่องของการไปไหว้พระทำบุญด้วยกันนะครับ วัดที่อยู่ใกล้น้ำหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำเช่นกัน สุขภาพนะครับ ในช่วงนี้ เอ่อ จะต้องบอกว่า เรื่องของขาการปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าต้องระมัดระวังนิดนึง การปวดหลังก็เช่นกันนะครับ และในช่วงนี้การกินอะไรระวัง ท้องอืดจุกเสียดแน่นได้ มาดูกันซิว่าคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เป็นอย่างไรบ้าง วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับมันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือการเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านที่ จะซื้อหรือจะขายเรื่องของที่ดินมีความโดดเด่นค่อนข้างชัดเจนในวันนี้ นะครับ แต่ถ้าไม่ ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหา ก็จะต้องบอกว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นงานหรืออะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเออมันขยับขยายดีขึ้นนะครับ เพราะวันอังคารที่ ยี่สิบหกเนี่ยจะต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือจะได้ยินข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีอะไรดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ พอเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์เรื่องของการสร้างหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการลงทุนอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ ในวันพฤหัสก็ต้องบอกว่ามีงานเลี้ยงหรือมีการเฉลิมฉลองต่างๆ อาจจะเป็นภายในบ้านหรือกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างคนใกล้ชิด ค่อนข้างมีความสุขระมัดระวังน้ำหนักด้วยนะ ในวันพฤหัสนะครับ ส่วนวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้าง วันศุกร์เป็นช่วงของการที่การได้โดดเด่นในเรื่องของการนำเสนอ หรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะวันเสาร์เนี่ยเป็นวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่ไปเที่ยวข้างนอกกับทางครอบครัว หรือไปเซอร์เวย์ตลาดดูของต่างๆ หรือมองหาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับตัวเองนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยจะต้องบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ยนะครับจะทำอะไรต้องเป็นผู้นำลุยไปคนเดียวก่อน หรือทำอะไรก็ตามจะสำเร็จด้วยดี เพราะจากความสามารถของตัวเองนะครับ จบแล้วนะครับของคนวันศุกร์นะในรอบสัปดาห์นี้ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกด subscribe ไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับ